สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องฟอร์ดนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดู Ford Ranger นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น XLT นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ เรามาชมกันเลยนะคะว่ารถสีดำคันนี้น้องแต่งอะไรไปให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ เราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าตะแกรงโลโก้อักษร FORD ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับอักษรคำว่า Ranger ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกมาเป็นสีแดงนะคะ ส่วนถัดมาด้านบนนะคะ ตัวนี้สกู๊ปหน้านะคะ เราใส่เป็นสกู๊ปหน้า ทรงสูงสีดำด้านไปให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันเลยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตรง โคมไฟนะคะ ส่วนตรงโคมไฟนะคะ ตัวนี้เราก็ใส่เป็นครอบไฟหน้าไปให้กับลูกค้านะคะ เพื่อเพิ่มมิติไปให้กับโคมไฟของตัวรถนะคะ ส่วนรุ่น XLT นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมาจากโรงงานของ Ford เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ส่วนคิ้วซุ้มล้อนะคะ ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบปักหมุดนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนยางนะคะ ยางเราก็ใส่เป็นของ Maxxis MT ไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 16 นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวให้พี่ตากล้องซูมแม็กให้ดูเลยค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้นะคะ โลโก้แก้มนะคะ น้องก็ใส่เป็นครอบแก้มไปให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าจากปกติจากโรงงานตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ใส่เป็นครอบสีดำด้านไปให้กับลูกค้านะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็ใส่เป็นเบ้ารองมือจับประตูไปให้กับลูกค้านะคะ เพื่อกันรอยเล็บขีดข่วนนะคะ ส่วนคิ้วกันสาดตัวนี้ใส่เพิ่มไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นคิ้วกันสาดแท้จากโรงงานฟอร์ดเลยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะราวหลังคาตัวนี้ก็ติดเพิ่มไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มมิติไปให้กับตัวรถนะคะ ถัดมาค่ะ ก็ใส่เป็นครอบฝาถังน้ำมันตัวนี้นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ชมด้านหลังกันเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็ใส่เป็นครอบไฟท้ายไปให้กับลูกค้านะคะ เพื่อเพิ่มมิติไปให้กับโคมไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะ ส่วนกันชนหลังนะคะ กันชนหลังตัวนี้ก็จะมาจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ใส่เป็นเบ้ารองประดับไปให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ลูกค้าอยากได้สติกเกอร์แบบนี้นะคะ รถคันนี้สีชมพูแล้วก็ติดไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยค่ะ ส่วนด้านในนะคะ ค่ะด้านในนะคะรุ่น XLT นะคะ ตัวนี้นะคะในราคา 857,000 บาทนะคะ ก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันบนพวงมาลัยไฟฟ้าเลยนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะก็จะมาพร้อมกับ Sync 3 ขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะเปิดแมปบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราก็เชื่อมต่อกับมือถือเรานะคะ รุ่น XLT 2021 นะคะ ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ จากโรงงานฟอร์ดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฝากคลิปกันด้านหน้ากันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพาทุกคนชมรอบคันกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้ชุดแต่งเท่ๆแบบนี้ หรือโปรโมชั่นดีๆ ส่วนลดเยอะๆ หรือว่าดอกเบี้ย 0%นะคะ สามารถติดต่อน้องฟอร์ดมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทร LINE ID ไว้ด้านล่างกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปนะคะ ว่าน้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวให้กับลูกค้าได้ดูเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ